รางวัลนำหญิงขวัญใจมหาชนนะคะ ก็ขอขอบคุณมากโหวตให้อั้มได้รางวัลนี้ค่ะ เราก็เล่นแบบเพลิงพระนางเป็นอนันทิพย์ได้เต็มที่ของเราแล้วอะค่ะพยายามอย่างมากต้องขอบคุณหลาย ๆ คนมากๆค่ะ ขอบคุณผู้กำกับที่เคี่ยวเข็น แล้วก็นักแสดงทุกคนที่ไม่มีใครแย่งซีนใครทุกคนเล่นในบทบาทของตัวเองนะคะ ขอบคุณครูสอนการแสดงด้วยค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ อบอุ่นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะสองปีนะคะถ้าได้ก็ขอบคุณล่วงหน้าเลยค่ะ ถ้าว่างก็อยากออกค่ะ ก็พยายามจะเล่นนะอยากเล่นแล้วค่ะ ก็พยายามดูเลือกให้ชอบที่สุดค่ะ ปีกว่าผูกพันมากค่ะผูกพันรวมถึงนักแสดงผู้กำกับทุกท่านเลย เล่นตั้งแต่สาวยันแก่ยันเป็นคุณแม่คุณยายเลยเราก็รู้สึกว่าโหยเรารักตัวละครตัวนี้ ไปบุรพุทโธก็เพื่อนๆไปเยอะชวนเพื่อนๆไปเยอะค่ะ จะได้บุญทุกคนก็เดินทางเหนื่อยมากเท้าปวดตะคริวกินหมดเลยอะไรเงี้ยก็สนุกค่ะแล้วก็อิ่มบุญมากๆ แล้วก็มีความสุขที่ได้ไปเพราะสถานที่เป็นสถานที่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย แล้วก็สวยงามมากๆค่ะ ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ ขอพ่อแม่ค่ะ ก็ขอให้สุขกายสุขใจอะไรเงี้ยค่ะสองคืนค่ะ มีค่ะ มีเรื่อยๆค่ะ เชียงใหม่บ้างฮ่องกงบ้างเดี๋ยวก็คงไปเรื่อยๆค่ะ